มาแล้วครับ ที่ได้
ตัวแรกให้ไต่โชว์ครับตัวแรก
เฮ้ยถอยมาครับออกมาออกมาครับออกมาออกมา
อะไรกันแน่เนาะ ตัวแล้ว
ไปดูถ่ายไปถ่ายไป
ยังไม่ตัวเลย
ครับตอนนี้ยังอยู่ใต้น้ำอยู่ประมาณ20 เมตร15 เมตรขึ้นมาแล้ว
น้ำหนักเลยน้ำหนักเลย
มาแล้วเอาสม
ดูน้ำหนักแล้วนะครับใช้ได้เลยนะครับ
สีครับ
อินซีนะครับอินซีนะครับที่เห็น
เห็นแล้วครับ
ไม้เกลียวอย่าความสายนะ
นะครับ ครับ
5 ถึง6 ไป5 ถึง
ไม
6 โลแล้วครับ
้
โอ้ใส่งามเลย
ที่มัน
มาครับอินซีนะครับ
เราจะเล่นตัวแรก
ออกไปอีกก๊อกหนึ่งแล้วนะครับใจเย็นครับเข้ามาครับเข้ามาอยู่
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยว
ยืนอยู่แอป มาแล้วครับ หงายท้องแล้วครับท้องมาแล้วหงายท้องมาแล้วนะครับ ไปอีกก๊อกสองครับ
เริ่มอ่อนละเริ่มอ่อนละ
ก๊อกสองนะครับ
เราละ ได้ละได้ละ
มาหรือยังมายัง โชว์หน่อย นี่ก็ได้แต่สายเหวี่ยงไปแล้วนั่นแหละ อุ้ยอัดพิษ
พลาดได้ไง
ไปไม้ดิ
ก้าวมาเคลียร์พื้นที่
โอ้ย
นี่แหละครับ
เจ้าทะเลเดี๋ยวเดี๋ยวรวบเข้าไป
โอ้ยเลย
5 โลได้ไหม
อ้าวอินซีตัวแรกของทิพย์ครับ
ไปได้ค้อนมาค้อนมา
เดี๋ยวนี่
อินซีตัวแรกของทิพย์ครับ
เดี๋ยวกล้องถอยหน่อยกล้องถอยหน่อย
ถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูป
ประมาณ4 โลครับ
เราได้นะไซส์ประมาณ
ครับผม
ไม้
โลนะครับ
มายก
แบบหน่อย